่านผู้ชมทราบไหมคะว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของประชากรไทยที่มีอายุมากกว่า60ปีขึ้นไปเนื่องจากโรคนี้มักจะเกิดอย่างเฉียบพลันค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะโดยเฉพาะการสังเกตอาการเพราะโรคนี้นะคะรู้เร็วรอดค่ะโดยจะมีสถานาการณ์จำลองให้ดูเบื้องต้นก่อน ที่จะเข้าสู่ช่วงให้ความรู้กับดรสุภัญญานะคะสวัสดีสสดค่ะทุกคน้าร้อมแล้วไปชมกันได้ไดเลยค่ะสวัสดีทุกคนเราชื่อจานะเราเป็นคนที่ชอบกินอาหารหวานมันเค็มมากใช่เลยทุกคนเป็นอย่างที่ทุกคนคิดเลยตอนนี้เรากาลังเป็นทั้งโรคเบาหวานความดันและตอนนี้เรากินยาประจําตัวอยู่ก็คือยาคุมแบบรายเดือนเพราะเราอาจจะเป็นซีฟในถุงรังไข่ได้คุณหมอเลยแนะนําให้กินแบบนี้ และอยู่มาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเรามีอาการยกแขนไม่เท่ากันแต่เราก็ไม่ได้แใจอะไรหรอกนะเราก็เลยออกไปหาเพื่อนต่อจนมีเพื่อนสังเกตอาการความผิดปกติของเราคือแขนขาอ่อนแรงจนเรามีอาการหนักขึ้นเวียนหัวและฟุบล้มลงไปกับพื้นและเพื่อนๆก็ได้เข้ามาเห็นเลยพาส่งโรงพยาบาลโดยทันทีใช่เลยค่ะทุกคนคุณหมอได้ตรวจพบว่าเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน ซึ่งเกิดจากนิสัยการกินและโรคประจำตัวที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์จำลองสถานการณ์ต่อไปนะคะพบกับช่วงให้ความรู้กับดรสุกัญญาค่ะสวัสดีค่ะดร,รค่ะไม่ทราบว่าวันที่29ตุลาคมข,ของปีนี้เป็นวันอะไรหรอคะอ่าเป็นวันของโรคหลอดเลือดสมองค่ะเอะแอแต่โมซ้ำมาว่า จากโลกนี้มาเปนแต่ละปีใช่ไหมคะใช่ค่ะจริงๆแนละ้วโลกนี้อยู่รอบตัวเรานะคะโรคหลอดเลือดสมองเปนโรคโต้ใล้เราทำความเข้าใจกับโรคนี้กันบ้างเกิดขึ้นได้อย่างไรคะโรคหลอดเลือดสมองคือภาวะที่สมองคัดเลือดเป็นเลือดเลืองจอดหลอดเลือดอุดตันหรือหลอดเลือดแตก ส่งผลให้เนื้อเยอื่อในสมองถูกทำลายและการทำงานของสมองหรือทั้งหมดทำงานผิดปกติอาการเกิดขึ้นทันทีทันใดสาเหตุเกิดจากอะไรนะ 1. ความดันโลหิตภาวะความดันโลหิตสูงทำให้หลอดเลือดเสื่อมเนื่องจากแรงน้นเลือดที่ออกมาจากหัวใจมีแรงดันสูงขึ้น ทำให้ผนาถังร้อนเลือดเสื่อมเร็วขาดความยืดหยุ่นและแตกเปราะง่ายพบว่ามี35-73%ปุ๊บก่วยโรคหลอดเลือดสมองมีภาวะความดันโลหิตสูงร่วมด้วย2การดื่มสุราคนที่ติดสุราจะทําให้ความดันโลหิตสูงการสร้างเม็ดเลือดแดงลดลงเกล็ดเลือดตา่าส่งผลให้เลือดออกง่ายหยุดยากหลอดเลือดเปราะบาง3การสูบบุหรี่ บุหรี่มีสารนิโคตินที่ทําให้หลอดเลือดหนืดเกิดริมเลือดได้ง่ายผนังหลอดเลือดเปราะทาให้ไขมันไม่ดีเพิ่มขึ้นเกิดการติดของหลอดเลือดส่งผลให้ขาดสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยง 4. ่การรับประทานอาหารรสจัดอาหารที่มีไขมันมากทําให้น้ําหนักตัวขึ้นมากหรืออาจเสี่ยงต่อเป็นโรคเบาหวานทําให้เกิดภาวะื้ออินซูลินเกิดการเพิ่มไขมันเลี้ย ส่งผลให้เกิดหลอดเลือดตีบตันเพราะมีไขมันไปเกาะทําให้หลอดเลือดไหลไม่เพียงพอ 5. ความเครียดเมื่อเกิดความเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนโอรติซซลทําให้การเต้นของหัวใจเร็วขึ้นมีภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้ 6. โรคหัวใจโรคลิ้นลหัวใจรั่วหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคเหล่านี้ร่วมเป็นสาเหตุของการเกิดดิ่มเลือดและถ้าลิ่มเลือดอุดตันก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมองคืออะไรน้เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดจนทําให้หลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอมีสาเหตุมาจากไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือดจนทําให้เส้นเลือดตีบ 2. หลอดเลือดสมองแตกอาจเกิดได้จากการมีความเครียดการตื่นเต้นการมีความกังวลทําให้มีความดันเลือดสูง เมื่อหลอดเลือดขยายมาวขึ้นจะทําให้หลอดเลือดบางจนแตกวิธีการป้องกัน 1. เช็คตรวจสุขภาพประจําปีตรวจไขมันในเลือดตรวจน้ําตาลในเลือดตรวจระดับไขมันดีและไขมันเลว 2. หาง,งานอดิเรกทำเพื่อผ่อนคลายความเครียดอ่านหนังสือฟังเพลง 3. ควบคุมความดันโลหิตไขมันและน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 4. ทาทำอ,อาหารในครบ5หมู่และลดอาหารลดเค็มลดหวานลดมัน 5. ออกกำลังกายอย่างสม,ม่ำเสมออย่างน้อย30ินาทีต่อวนันสาังต่อสัปดาห์เต้นอร์บิกเดินหรือวิ่งบ่อยๆ6ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม 7. ลดการสุบุรี่ 8. ลดการดื่มสุราอาการเตือน F อ ใบหน้ามีอาการชาปากเบี้ยวมุมปากตกกล้ามเนะื้อใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีก A. ออาบแขนขาอ่อนแรงเดินเซ็กท่งตัวลำบาก S. อสปีกการพูดมีลักษณะพูดไม่ออกลิ้มแข็งหรือพูดไม่ชัดทันทีทนันใดทีทมรู้เวลาเริ่มมีอาการคือจากเวลาที่มีอาการต้องเข้าการรักษาภายใน3ชั่วโมงวิธีการรักษา แบ่งตามโรคดังนี้ 1. หลอดเลือดสมองอุดตัน2หลอดเลือดสมองแตก 1. หลอดเลือดสมองอุดตันแ้าจะให้ยาหลอเลือดลืเลือดทางหลอดเลือดดำใช้เวลาประมาณ60สนาทีแต่ต้องสังเกตอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดการใส่สายสวนล่างลื่เลือดจะใช้สายส่วนแผ่บริเวณขาหนีบข้าไปยังหลอดเลือดแดงถึงตำแหน่งที่ลืมเลือดอุดกันตัะข่ายรากริมเลือดจากกลางออกจนถึงผนังหลอดเลือด ตัดลเ,อออเ,าาเ,เลือดเลือดออกจากสารสสวนทําให้หลอดเลือดสมองทํางานได้ตามปกติ 2. หลอดเ,เลือดสมองแตกจะต้องควบคุมปริมาณเลือดที่ออกตามการรักษาระดัแบบความดันโลหิตโดยใช้ยาลดความดันโลหิตเพื่อป้องก,กันการแตกซ้าในกรณีที่เลือดออกมากแพทย์อาจพิจรารณาผ่าตัดเพื่อป้องกันความเสียหายต่อสมองโดยการผ่าตัดจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเลือดที่ออกภายในสมองและขนาดของสมองของป้อนเลือด ภาวะแทรกซ้อนจะเกิดขึ้นชั่วคขาวหรือเกิดการพิการถาวรความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่สมองขาดเลือดอัมาพาตปัญหาการพูด<ม>เสียความทรงจำอารมณ์แปรปรวนเจ็บปวดหรือชาบริเวณร่างกายรู้เร็ว